คลิปนี้ก็มาทดสอบ แอกครับ นี่ก็ได้ ทำอีกไหมแอกไหมครับ ใบไม้ลองทดสอบเสียงดูครับ มันจะดัง แค่ไหนครับ อันนี้ก็เป็นแอกภาคใต้ครับใช้ลูกลอดไม้ไผ่ครับ ปรับกันแอกได้ครับ นี่ครับ เป็นแบบนี้ครับ นี่แอกภาคใต้ดังเดิมเลยครับแบบนี้ครับ ลองดูครับ ครับปล่อยปล่อยมือแล้วครับ ไม่มีคนวิ่งครับ ลองดูครับ ดูก่อนครับ ขึ้นแล้วครับ ขึ้นแล้วครับ สุดยอดเลยครับอ้อ แหกดังครับ ขึ้นแล้วครับขึ้นนายครับ โอ้สุดยอดมากครับ ขึ้นนายครับ ที่ลานหน่วยเส้นครับ นี่ใส่แหกไหมครับ ขึ้นนายมากเลยครับ ขึ้นดีครับ โอ้ขึ้นใต้ถึงเลยครับ โอ้ แตกขึ้นนู่นแล้วครับโอ้ ขึ้นดีมากเลยครับ ลมเวียงครับ ลมไปทางด้านนู้นครับ ลมแรงใจได้ครับวันนี้ ป้านครับ ป้านครับป้านครับ โอ้คุณนู่นแล้วครับ โอ้คุณนู่นแล้วครับคุณนู่นแล้วครับโอ้แตกดีครับ นี่มากเลยครับ ขึ้นเดี๋ยวขึ้นแล้วครับ